สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน ยกครก หัวหินนะครับ ยกครก นี่อ๋อนี่ยกครกไอ้ตัวนี้เหรอ ไม่ใช่ยกซดนะครับ ยกครกนะฮะ บางคนคิดว่าร้านยกซดนะฮะร้านยกครกนะฮะ อะไรคือยกครก ยกครกคือแบบนี้นะครับ มาเป็นครกเสิร์ฟเป็นครกนะฮะ อันนี้เป็นตำปูนะครับ มีตำปู มี ตำหวานนะครับ
อร่อยค่ะ รสชาติอร่อยนะ
แล้วก็ หมูเหรอ
คอหมูย่าง
คอหมูย่าง ก็เป็นอาหารแบบพื้นๆของอาหารอีสานนะครับ ซึ่งเป็นอาหารทั่วไปของภาคอีสานจะมีแบบแนวนี้นะฮะ ลาบส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่างประมาณนี้นะครับ แล้วก็โอ้นี่ครับดู ส้มตำนี่เลยครับ ไม่แน่ใจว่าเผ็ดหรือเปล่าตำปูหอยนะ
อุ้ยตายแล้วลืมสั่งว่าไม่ให้เผ็ด
ไม่เผ็ด นี่ครับหอยตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ ดูสีสันก่อนนะครับ บางคนเขากินงี้เลยนะผมเห็นฝรั่งเขายกเงี้ย
ไม่จริงอ่ะไม่มีใครกินแบบนั้น
ยกเนี่ย ยกแบบนี้เลย เดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับ สักคำหนึ่งว่า รสชาติมันจะสมคำล่ำลือแค่ไหนนะฮะ ส้มตำ ยกครกนะครับ เขาบอกว่ากินส้มตำต้องกินคำใหญ่ๆนะครับแบบนี้ไหวไหมครับ แบบนี้ไหวไหม มีปูด้วยไหวไหม โอ้ปูไม่ไหวครับ เดี๋ยวเอา นี่ก่อน ผมน่าคิดว่าน่าจะออกเปรี้ยวๆแน่เลยเนี่ย ดูสีสันแล้วเนี่ย เอาหอยไปตัวหนึ่งแล้วกัน ชิมครับ จริงๆด้วยออกเปรี้ยวๆ
ไม่ใส่น้ำตาล
ไม่ใส่น้ำตาล ร้านก็จะนั่งเป็นซุ้มเป็นซุ้มแบบนี้นะครับ บรรยากาศ มีฝรั่งมานั่งกินส้มตำด้วยนะ หัวหิน อ๋อ มีอันนี้ด้วย ผมขอกินว่าอันนี้ได้ไหมอ่ะของหวาน อาดากีมที่สด เดี๋ยวโจ้คนเล็กกินหน่อยแล้วกันครับ เผื่อกินไม่หมด นี่ครับ หมู คอหมูย่างนะ กินกับน้ำจิ้มแจ่วนะครับ หมูย่างจะออกหวานหวาน หวานหวานมันๆนิดนึง
อืม
แล้วกูผมไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ด
เขาทานมาแล้วค่ะ ทานมาแล้วเขาก็เลยไม่หิว
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด ตับหวานเนี่ยเป็นตับหมูนะ ถ้าเป็นตับเนื้อตับวัวผมจะกินนะ
อืม กินเหรอ
ตับวัว เขากินดิบได้ตับหมูกินดิบไม่ไหวครับ
อันนี้ไม่ดิบนะ
ผมเห็นตับวัวนะเขากินคาโครงนะสุดยอดเลยทาง อีสานนะเขาฆ่าวัวนะครับ
เอาด้วยเหรอครับ
แล้วก็เขาจะเอาดีมันนะฮะ ใส่น้ำปลา แล้วก็ เฉือนตับสดๆนะฮะจิ้มเลือดจิ้มเข้าปากเลยครับ ไปดูในคลิปได้ กินคาโครงนะ ไม่มีอะไรสั่งอะไรอีก
หมดแหละ
มีเพลงครับลืมไปครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ ร้านยกครกนะฮะหัวหินครับสวัสดีครับ